สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางของเราในวันที่หกนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาจากที่ม่อนเดียวดายแล้วนะครับ ก็ไปรีวิวเส้นทางใหม่
ของเพจ
แล้วก็ทางลงกาเซโลใหม่นะครับ ที่เขาเกลี่ยใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง เราก็พักทานข้าวอยู่ที่บ้านน้องยุทธนะครับ จริงๆโปรแกรมวันนี้ผมจะขึ้นแม่แจ่มนะครับ ผมก็ยืนยันว่าเดี๋ยวผมจะไปแม่แจ่ม แต่ว่าตอนนี้ ที่แม่แจ่มดอยที่ผมจะไปตอนนี้คนที่เขาบอกทางนำทางเราเนี่ยเขาไม่อยู่นะครับ เขาว่างพรุ่งนี้ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทัวร์อำเภอแม่สะเรียงนะครับ แม่สะเรียงมีที่กางเต็นท์ผมบอกเลยว่าแจ่มมาก เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่า ลานกางเต็นท์ที่แม่สะเรียงที่ผมจะไปวันนี้ สวยแค่ไหน ผมบอกเลยว่ากางเต็นท์ฟรีด้วยโอ้โหชิวๆอะครับ
อย่าตามมานะ
เดี๋ยวตามมานะ <laughs> นี่ครับทุกคนรถ
กระเป๋าข้างลองยกที่กิโล
เราจะบูม ขาละลายครับ
แปลกใจอันตราย
กอเซโลเล่นครับ เน้นแรกรอสละลายเลย ก็บอกแล้วว่าให้พักถ้าได้กลิ่นไหม้ไม่เชื่อไง นี่ครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับฟอร์ซ่านะครับ
ทั้งวันบอก
เราก็จะขึ้นกอเซโลขึ้นทางเก่านะครับ ก็ผมบอกนะว่าแนะนำเลยก็มีหลายๆคนที่ถามผมอะผมก็แนะนำอยู่แล้วว่า
ไปเมื่อไหร่
ถ้าหากว่าได้กลิ่นคลัตช์ไหม้ไม่ว่าจะเนินไหนแล้วแต่นะครับ
ไม่รอด
คลิกเหรอ
จอดเลยกลิ่นไหม้ปุ๊บ
เอาชัวร์
ให้จอดพักแป๊บหนึ่งให้กลิ่นไหม้มันหายนะครับ
ถามว่ารถเราอ่ะมันรอด
ระหว่างจอดก็
พังไม่พังเพียงแค่ว่าพวกก้อนหินอ่ะเราเรา
อย่าดับเครื่องนะให้ขึ้นขาคู่แล้วก็สตาร์ทรถไปอย่างนั้นนะครับ
เล่นได้
ให้พัดลมมันเป่า
แต่ทีเนี้ย
แต่รถไม่ใช่แต่รถเบามันเราลงเราเข็น
นะครับ นี่ก็
อย่างที่พี่บอกอ่ะ
น้องบูมดัน
ก้อนหินมันสมมติว่าก้อนเนี้ยมันเป็นก้อนซ้อนซ้อนซ้อน
ดันจน ละลายเลยอะบูม
ละลาย
กันใช่ไหมพอเราบิดขึ้นก้อนแรกได้ปุ๊บ
ขาดละลายไปเลยครับ
ล้อหน้ามันก็จะ
นี่ครับแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ทางมันง่ายแล้วครับทางต่อให้เป็นทางเก่าก็ก็ถือว่าง่ายตอนนี้ครับ
ส่วนในตรงกลางอ่ะ ก้อนหินมันหลุด เราก็ไม่รู้ว่ามันอะมันจะพ้นก้อนนี้หรือเปล่าสมมติว่าเราเร่งปื๊ดไปปุ๊บ
เพราะว่าเขาเกลี่ยทางครับแต่ถ้ากลัว รถที่จะพังเหลือก็ไปทางใหม่ไปขึ้นทาง
แรงปักอย่างเงี้ย
บ้านห้วยแห้งเอาแล้วกันครับ มาถึงดอยบุญเลยก่อนม่อนเดียวดายก่อนนะครับ
ถูกว่ะ
แล้วก็ลงมาสามกิโลมาถึงที่กองเซโลนะครับไปทางดีหมดแล้วนะครับตอนนี้
เต็มที่ก็เปลี่ยนอกใหม่นั่นแหละ
นู่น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  ตรงหญ้านู่นน่ะ
ตอนมีทางทางลงอ่ะ
นู่นมีทางลงนู่นป่ะ นี่ครับก็เป็นที่กางเต็นท์ของเราในวันนี้นะครับริมโค้งน้ำแบบ
ฟินสุด
สวยๆเป็นวิวภูเขาครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้หนาวแน่นอนครับที่แม่สะเรียงครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเสบียงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากางเต็นท์ทำกับข้าวกันวันนี้ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ อยู่ตรง จุดที่เราจะกางเต็นท์นอน
แกไปทางไหนวะพี่
คืนนี้กันแล้วนะครับ ก็เป็น ริมน้ำนะครับที่ อยู่ตรง อำเภอแม่สะเรียงนี่นะครับ บรรยากาศ ดีเลยครับ นี่ครับ <laughs> เล่นน้ำได้ด้วยทุกคน สุดๆเฮ้ย ลุยมาไงวะ
เอามาของมาไว้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวค่อยกลับไปอาบน้ำ
อาบนี่เลยดิ
บ้านไกลดิพี่
บ้านไกลโอ้โหมึงเดินไม่ถึงห้าทีบ้านมึงเนี่ย
ใช่ โอ้
มาดิบุ๊บเฮ้ยโอ้โหตัวมึงเบาเดินได้อยู่
แม่
มันมิดตีนเลยไหม
ไม่มีหรอไม่มีหรอ
ลองดิลองดิ
มิด
เดี๋ยวก็รู้
โอ้โห
แล้วก็เคยมีกิจกรรมให้ด้วยนะ หาปลา
พี่ไปก่อนเลย
พี่ไอ้ก้อนหินใหญ่ๆมาวางเลยดิเป็นเป็นทางเดินอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ feeling
แปะน้ำเต็มหน้า ขออีกก้อนได้ไหม
ได้เลย
โอ้ย หลบครับหลบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะไป
โอ้ย
<laughs> มาเลย
เหยียบใครเนี่ยเหยียบหินปิ้น
ถ้าขาเขายาวอ่ะ
มาดิ
กลางไฟชีส
ได้หมดอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลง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 กับพื้นง่ายๆสุดนะคุณ
มา ไอ้ตัวเบาไม่จมหรอก
เออ
เดินทางน้ำนะอย่าเดินแบบเดินตรงนี้กี่คนนะ
เดี๋ยวล้างเท้าให้
โอ้เรียบร้อย
นี่
โอ้โห โอ้โหเลยอย่างเงี้ยโอ้โห คุณนายเอ้ยพี่เขาอุตส่าห์ไม่เปื้อน
ขึ้นหลังเลยไหมจ๊ะ
มาเลย ไม่จมหรอกอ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 อกขวาดิ
แม่ ข้ามมาเลย
มับให้ตัวเบา เรียบร้อยครับทุกคน บ้านของเราก็เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
เรียบร้อยแล้วโอ้โหดูพระอาทิตย์ตกไปแล้วเสร็จได้ครับโอ้แม่ นี่ย้อนเต้เสร็จยัง
นี่แป๊บนึง
ต้องบอกว่า ชิลมากครับวันนี้ เป็น พวกเรากลุ่มแรกของแม่สะเรียงที่มากางเต็นท์กันที่นี่ครับแม้แต่คนแม่สะเรียงยังไม่เคยเห็นใครมากางเต็นท์ที่นี่ครับ ก็ถือว่าเราบุกเบิกเนี่ยครับ ป้าเจ้าของที่ก็อย่าเพิ่งทำไปลานกางเต็นท์เก็บตังค์นะครับ วิวสวยเลย ก็คืนนี้เราจะแคมป์ทำของของกินตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีก่อกองไฟกลางคืนมีกิจกรรมหาปลาไหมครับเนี่ย
มีพี่หาปลา
มีป่ะ
เราจะไล่ปลาพี่
ไล่ไล่ปลาเอามากิน
ไล่ปลายุทธ
<laughs> พาม นี
เหงาแต่จะโก
่
เหงาทุกวันเลยอะ
ซีโร่แล้ว
พร้อมพร้อมครับริมน้ำนี่ช่างไฟเป็นไงโอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลยช่างไฟในตำนาน
นี่ครับ กินที่บ้านก็ได้นะพูดถึงอ่ะนอนที่บ้านก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ feel ไง โอ้
เข้าเส้น
บรรยากาศนี่ลองฟังเสียงน้ำไหลดาวเต็มท้องฟ้าครับแต่ในกล้องไม่เห็นหรอกเราผมเห็นเต็มตาเลย นี่ครับก็
พอไหมพี่ของเอาโต๊ะเพิ่มเปล่า
เดี๋ยวเอาเสื่อมานั่ง
เดี๋ยวนั่งเสือ
เมี่ยง
มันไม่พอนั่ง
ปลากระป๋อง แล้วก็วันนี้เราทำไก่สไปซี่กินกันนะครับทุกคน
ต้องมีไฟในเต็นท์หรอ
สุดยอด กับบรรยากาศ
มันมันมืดไปหน่อยอะผมอยาก feel แบบนั่งกินเบียร์ตรงน้ำไง
นั่งอ่อนอย่านั่งนั่งจิบน้ำมะตูม
เราออกมันต้องเย็นเย็น
ลงน้ำ ตอนนี้ก็นั่งได้บอกให้
เรามาค่ำเกินไป
ไม่ไม่ไม่เกินอะค่ำแล้ว
เอา feel feel แบบที่ตอนลงกอสโลวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่พวกนั้นมันไปกลางตรงที่เราไป
คือประมาณนั้นเลย
จอดรอบ นะคะว่ากัน
นี่ครับ
ขอซ่อมรถให้เสร็จก่อนนะครับยังไม่รู้เลยว่าจะเสร็จตอนไหน
เมนูของเราครับก็คือ ไก่
พี่เก่งพักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่โอเคพี่
สไปซี่ สุดยอด นี่ครับก็
ไปเป็นไปเลยนะพี่เป็นแค่ปุ้ย
บรรยากาศแคมป์ของเรานะครับริมน้ำตอนนี้ก็
ที่ถูกใจก็เอาเลย
พี่เบิ่งพี่ลุงเกิดมา
ทานกันอย่างอร่อยอร่อยครับตอนนี้เป็นเวลาแค่หนึ่งทุ่มครึ่งเองนะครับ ก็เพิ่งเริ่มทำกับข้าวกินกันแบบ
มือไหนพี่จะสาม
ชิลๆครับ
พี่พี่ผิดพี่ผิดวันแล้วพี่
Morning ครับทุกคน หกโมงครึ่งครับ โอ้โห คือแบบ หมอก เยอะมากครับริมน้ำ โอ้โหสุดยอด ก็ ดูครับแต่ละเต็นท์ เปียกหมด คือแบบน้ำค้างแรงมากทุกคน
เดี๋ยว
ดู
ของ
แต่ละเต็นท์
มองไม่น่าจะเห็นเราเพราะหมอกมันเยอะ
คือน้ำค้างแรงมากเลย ดูหมอกโอ้โห บรรยากาศตอนนี้คือแบบดีมากครับริมน้ำ ก็บอกว่านะฮะบอกว่า <coughs> ก็ต้องบอกว่าแม่สะเรียงนะครับ อากาศหนาวเย็นมากนะครับนี่ครับ แล้วก็ดูดิ ทุกคนดูหมอกแบบคือ เย็นมากเลยครับตอนนี้แบบสวยมาก แม่สะเรียง ไม่ใช่ทางผ่านนะครับอีกต่อไปแล้วนะครับก็ มีที่กางเต็นท์นะครับหมู่ให้ริมน้ำแล้วก็น้ำเนี่ย ไม่ลึกด้วยครับ ดูหมอก โอ้โห สุดยอด ตอนนี้คือแบบว่า หมอกลงมาหนามากนะครับลงมาเยอะกว่าเก่าอีกนะทุกคน เดี๋ยวผม จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆตรงที่ผมมากางเต็นท์นะครับตรงอำเภอแม่สะเรียงเนี่ยนะตรงริมน้ำเนี่ยครับ โอ้ยอย่างเย็นเนี่ยอันนี้ผมเดินไปตรงหัวโค้งน้ำอยู่นะครับ ดูหมอกลงแบบตอนนี้หนาๆเลยครับ ตอนแรกมันจางมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยมันลง มาใหม่อีกแล้ว ตรงโค้งน้ำตรงโค้งน้ำ น้ำไม่ลึกนะครับน้ำประมาณ ไม่ถึงหัวเข่าครับก็ลึกสุดก็ตรงแค่หน้าแข้งนะครับ โอ้โห สวยมากตอนนี้เป็นโค้งน้ำ คือบรรยากาศดีครับ แล้วก็ที่นี่ยังไม่ใครมาเคยมากางเต็นท์เนี่ยทุกคน มากางก่อนใครเพื่อนเลยครับ แต่ว่าผมให้เจ้าถิ่นพามานะ ดูครับหมอก เห็นเต็นท์ไหม ถ้าจะไม่เห็นเต็นท์เราแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็คือเก็บของหมดแล้วอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่า ละอองที่มันลงมาทีเนี้ยคือมันเป็นน้ำแล้วอะ
แล้วฝนตก
มันเหมือนฝนเลยนะครับ ก็ถ่ายอะไรให้ดูไม่ได้นะครับบรรยากาศตรงนี้ครับณตอนนี้นะทุกคน ก็คือเปียกหมดเลยครับตอนนี้ ใต้สะพานผมยังไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะ กะว่าจะเข้าแต่ตอนนี้คือต้องรีบเก็บของนู่นแล้วหมอกขึ้นมาแล้วด้วยดูครับ นู่น โอ้เสียดายมากมาก โอ้โหเซ็งเลย หมอกมาแล้วอ่ะเต้บนเขาอ่ะขึ้นแล้วอ่ะ
นี่
อันนั้นหมอกหรือเมฆ
หมอกหมอกนี่แหละ
เออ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 
มันโดนแดดกดแล้วไง
เนี่ย หมอกขึ้นมาแล้วด้วยครับแต่ว่า ทำถ่ายไม่ได้ครับตอนนี้คือละอองที่มามันเป็นน้ำแล้วด้วย
โดนเนี่ยเปียกเลยครับ
เปียกหมดอ่ะของเขิงเปียกตัวยังเปียกเลย ก็เดี๋ยวเราเก็บของกลับบ้านไปตั้งหลักนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม หลังจากเก็บของเคลียร์ของแล้วเสร็จแล้วผมก็จะออกเดินทางในวันที่แปด วันที่แปดต่อครับวันนี้ผมจะขึ้นเชียงใหม่ละขึ้นจริงๆนะทุกคน ก็คือผมวนเวียนอยู่ตรงนี้สามวันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะขึ้นเชียงใหม่จริงๆแล้ว
รอบนะ
<sighs> สรุป
ต้องสองรอบนะ ก็เอากดดิ ต้องสองรอบ
คลิปนี้ไม่ได้เลยครับตรงนี้ก็ได้แค่บรรยากาศเล็กน้อยครับก็ ไปดูเอาแล้วกันครับไม่รู้ได้กี่ทีอะคลิปตรงนี้ <laughs> เพราะว่า มันถ่ายอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้คือ เนี่ยเห็นได้หมอกอยู่ตรงนู้นเนี่ย
แต่สวยจริง
เออจะสวยจะสวยเนี่ย
ต้องมาดูกับตาครับดูกับกล้องไม่ค่อยสวย
ใช่ครับถ้าทุกถ้าทุกคนเห็นอยู่ประมาณเนี้ยก็คือสวยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ถ่ายอะไรให้ดูได้มาเยอะแล้วตอนนี้ เพราะว่า เปียกมาแล้วครับ นี่ครับ ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านน้องยูเลยครับ ก็คือเนี่ยมันเป็นละอองตกมาเงี้ยเปียกหมดเลยนะครับ ตอนเนี้ย คือของเปียกทุกอย่าง มันเหมือนฝนตกเลยครับ ดูครับรถเปียกหมดเลยครับ มัน ถ้าน้ำค้างเรายังพอเข้าใจนะแต่ว่าอันเนี้ย คือที่มันเป็นละอองลงมาเนี่ย คือเปียกครับขับรถมาคือตัวเปียกไปหมดเลย ก็เดี๋ยวเราต้องมากลับมาเคลียร์ของมาอะไรใหม่หมดทุกอย่างนะครับ มาผึ่งเต็นท์อะไรก่อน แล้วก็ ผมน่าจะเดินออกออกเดินทางเนี่ยสายๆหน่อยนะ ประมาณเที่ยงนะครับ ก็ใช้เวลา ไม่รีบมากครับสามชั่วโมงครับเพื่อที่จะไปเชียงใหม่นะครับ
โอเคเพียงพอแค่นี้แหละ
มาแล้วครับ คัดน้องบูมชุดใหม่
ไม่ไม่พี่ต้องดูชุดเก่าก่อนน่ะมาหยิบมาเอาให้ดูเลย จะได้รู้ว่า
อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าคัด
นี่ครับ ละลายหมดเลยใจละลายหมดแล้วครับ
อือหือ
น่าจะเป็นคันแรกของวงการฟอร์ซ่านะครับนี่
ไอ้มีมีแหละคันละลายแบบนี้เปลี่ยนอะไรเออ
เหรอ เนี่ยนะ
นี่ละลาย
โหเหยียดแค่
อืมมันอันนี้มันแตกขนาดนี้เลยเหรอ
นี่
ใช่ เนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็ได้คัดชุดใหม่มาเป็นคัดเดิมไปก่อน
คันเดิมนะครับ
ตอนนี้ก็คือให้มันขับรอดกลับบ้านได้ก่อนแล้วกัน ก็ของสั่งมาเชียงใหม่นะครับ
ดูดิดูสายพาน
นี่ดูดิละลายติดสายบนสายพานมาเลยอ่ะ ต่อไปคงไปหาขายของบนนี่ว่ะ บนกอนเซโลเดี๋ยวว่ะ
อีกหนึ่งธุรกิจ
<laughs> service รับ service
ใช่
<laughs> เดี๋ยวดูดูน้องบูมเปลี่ยนคาชุดใหม่ว่าจะวิ่งได้ขนาดไหน ก็ใครวิ่งได้สักแปดสิบยังดีนะก็ถึงบ้านนะวะ
ใช่ครับคานให้ถึงบ้านก่อน
อืม ไปถึงบ้าน
ค่อยว่ากัน หลังจากนั้นค่อยว่ากันใหม่
โอเคครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแยกกับ น้องเต้แล้วนะครับ คลิกไรเดอร์โนหนึ่งแม่สะเรียงนะครับก็
ก็มีคันเดียว
ใช่ ก็ขอบคุณน้องเต้มากนะที่อยู่ต้อนรับนะครับ เป็นเวลา
แม่แจ่มพี่
สามวัน
เดี๋ยวตามไป
ไปดี
เดี๋ยวตามไป
ตามไปเปล่า
เดี๋ยวตามไป
ถ้าตามไปก็ไปพร้อมกันเลย
อ่ะ ได้
ก็รอ
อ่า เดี๋ยวพี่รอ อ่า โอเค ตอนแรกผมจะเดินทางเลยนะ เดี๋ยวอ่ะ
ส่งของก็ได้มั้ง
เดี๋ยวรอน้องบูมก่อน
ว่าคิดคิดดูแล้วคือลงเส้นเนี้ยกับมันแม่แจ่มมันอยู่ตรงนี้เองอ่ะ
เดี๋ยวรอน้องบูมก่อน
ก็เลยออกแม่แจ่มเลยขากลับออกเส้นใหญ่น่าจะปลอดภัยกว่าเส้นเนี้ย
อ่ะ โอเคครับ
ใช่เผื่อเส้นนี้มันเป็นไรแล้วเดี๋ยว
แต่แต่ไม่ไปกางเต็นท์ต่อพี่ใช่ไหม
กลางดิ
อ๋อกลางนะ
แม่แจ่มใช่ไหมล่ะ
กลับพรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้ถูกปะล่ะ
ใช่
อ่าโอเค ไปครับ เดี๋ยวเราไปส่งของกลับก่อนก็นี่ส่ง
ได้เลยพี่
กล่องเก่าแล้วกลับบ้าน แล้วก็ได้กล่องใหม่แซดน้องเต้ให้มา สามร้อยบาท
ร้อยครับ
โอ้สุดยอดเลย โอเค ไปเดี๋ยวไปส่งของกันนะครับ
ไม่ไม่ใช่หรอก
ก็ ขอจบคลิปนี้เลยครับที่การกางเต็นท์เมื่อคืนที่แม่สะเรียงนะครับ ที่ริมน้ำนะครับ